สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูเมย์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกับสระอากันนะคะ หลังจากที่เราได้ทำใบงานไปแล้ว เราจะมาทบทวนกันนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะลำดับแรกนี่นะคะ หน้าตาของสระอาใช่ไหมคะ หน้าตาของสระอาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้สังเกตดูที่ลูกศรนะคะ วิธีเขียนสระอานะคะ เริ่มจากหัวแล้วก็ลากลงมา ซึ่งชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งของสระอาเขาเรียกว่าลากข้างนะคะ ก็คือการลากมาด้านข้างเลยนะคะปึ๊บลงมานะคะ นี่นะคะ หน้าตาของสระอา ซึ่งสระอานี่ถือว่าเป็นสระเสียงยาว เวลาออกเสียงเราก็จะลากเสียงยาวๆอานะคะ เด็กๆตอบพร้อมกัน อันนี้คือสระอานะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มสะกดคำกันเลยนะคะ เพราะว่าถือเป็นการทบทวน เพราะว่าตอนเปิดเทอมเราได้เรียนสระอาไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ คำแรก คำนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ซึ่งวิธีการสะกดนะคะ เดี๋ยวเราจะสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ เวลาสะกดให้สะกดแบบนี้ค่ะ ตอ อา ตา เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งตานะคะก็หมายถึงนี่เลยค่ะ ความหมายดวงตาของเรานี่เอง หรืออีกหนึ่งความหมายก็หมายถึงคุณตานะคะ คุณตาที่บ้านเรานะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะ ออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ สะกดไปด้วยกันค่ะ ตอ อา ตา เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เอ๊ะ คำนี้อ่านว่าอะไรนะ เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ ขอ อา ขา ค่ะ ขา นี่นะคะ ขา นักเรียนทุกคนเรามีขานะคะ ไม่ใช่เฉพาะคน สัตว์ก็มีขาเหมือนกันใช่ไหมคะ อ้าว เราจะมาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกเสียงพร้อมคุณครูเลยนะคะ ขอ อา ขา ดีมากค่ะ ต่อไปคำนี้ เอ ออกเสียงว่าอะไรนะ เรามาออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สะกดไปพร้อมๆกันค่ะ ยอ อา ยา นี่นะคะ นี่ไง ยาที่เรารับประทานเข้าไป อาจจะเป็นเวลาไม่สบายเราต้องทานยาใช่ไหมคะ หรือทุกวันนี้ก็มียามาให้บำรุงนะ ก็บำรุงร่างกายเป็นวิตามินต่างๆนะคะ เรามาออกเสียงมาสะกดคำนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมๆกันนะคะ ยอ อา ยา เก่งมากค่ะ คำต่อไป อู้ย คำนี้ง่ายมากเลย เราสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กอ อา กา กานะคะมีความหมายก็คือนี่เลยนะคะ เป็นนกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสีดำนะ เป็นสัตว์ปีกมีสีดำนะคะ เรียกว่ากานะคะ หรืออีกหนึ่งความหมายก็คือนี่เลยค่ะ กาต้มน้ำนะคะ เอาไว้ต้มน้ำร้อนนะคะ มาออกเสียงคำนี้มาสะกดคำนี้อีกพร้อมๆกันค่ะ ก อา กา ต่อไปค่ะ คำนี้เลย สะกดพร้อมๆกันนะคะ ม อา มา ก็เหมือนการมาหา มาพบมาเจอกันนะคะเอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สะกดอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนะคะ ม อา มา เก่งมากค่ะ ต่อไปคำนี้นะคะ สะกดพร้อมกันเลยค่ะ หอ อา หา เมื่อมีมาก็ต้องมา ก็มีคำว่าหาใช่ไหมคะ มาหากันนะคะสะกดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สะกดไปพร้อมๆครูเลยนะคะ หอ อา หา เก่งมากค่ะมาดูคำต่อไปนะคะคำนี้ก็ง่ายค่ะ สะกดไปพร้อมกันเลยนะ 1 2 3 ทอ อา ทา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอ อา ทา ค่ะคำต่อไปคำว่าอะไรนะคำนี้เราต้องมาออกเสียงก่อน ตัวนี้คือตัวรอเรือนะคะ ให้นักเรียนพยายามฝึกกระดกลิ้นนะคะ นะคะ รอเรือพยายามออกเสียงให้ได้ให้ชัดเจนนะคะทีนี้เมื่อรู้แล้วว่าตัวเนี้ยคือตัวอะไรนะคะ ตัวรอเรือ แล้วก็พยายามฝึกออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาสะกดไปพร้อมๆกันค่ะ รอ อา รา อีกครั้งนะคะ รอ อา รา ดีมากค่ะ ต่อไป โอ้คำนี้เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะบอกความหมายนะคะสะกดพร้อมกันค่ะ อ อา อาคำนี้อ่านว่าอานะคะ อาก็หมายถึงน้องของพ่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวหรือน้องชายที่เป็นน้องของพ่อนะคะ เราก็จะเรียกว่าคุณอาใช่ไหมคะเอามาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ อ อา อา ดีมากค่ะคำต่อไปนะคะโอ้คำนี้เราอาจจะคุ้นชิน เดี๋ยวมาสะกดพร้อมกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมารู้ความหมายนะคะสะกดพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ นอ อา นา นา ก็คือทุ่งนาหรือท้องนาของเรานั่นเองนะคะ นี่ไงมีรูปภาพประกอบ อันนี้ไม่ใช่รูปของต้นหญ้านะคะ เป็นทุ่งนานะคะ เป็นข้าวที่ออกรวงและสุกและเตรียมพร้อมที่จะ เก็บเกี่ยวนะคะเรามาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ นอ อา นา คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้สะกดไปพร้อมๆกันค่ะ วอ อา วา คำนี้อ่านว่าวานะคะ ความหมายอาจจะเป็นมาตรวัดเป็นหน่วยวัดของคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยวัดอย่างหนึ่งของคณิตศาสตร์ก็คือยาวเป็นวาเลยนะคะ มาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ วอ อา วา ต่อไปนะคะ คำนี้สะกดพร้อมกันเลยค่ะ ดอ อา ดา อีกครั้งนะคะ ดอ อา ดา คำต่อไปค่ะ โอ้ คำนี้มีพยัญชนะอยู่2ตัวนะคะ ก็คือตัวปอปลาแล้วก็ตัวลอลิง แล้วจะสะกดยังไงนะ เดี๋ยวมาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเริ่มไปทีละตัวค่ะ ซึ่งคำนี้เราจะสะกดแบบนี้นะคะ ปอ ลอ อา ปลา ต้องออกเสียงตัวแรกก่อนก็คือปอปลานะคะ แล้วก็ตัวลอลิง แล้วค่อยเป็นสระอานะคะ ปลาตัวนี้ โอ้ นักเรียนทุกคนรู้จักนะคะ นี่ไงปลานะคะ หลายคนเคยทานด้วย มีประโยชน์นะคะ เรามาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ ปอ ลอ อา ปลา ดีมากค่ะ คำต่อไปนะคะ โอ้ คำนี้เหมือนเมื่อกี้นี้เลย คล้ายๆกันนะคะ หลักในการสะกดคือเริ่มจากตัวแรกก่อน แล้วก็ค่อยตัวแรกก็คือหอหีบนะคะ แล้วค่อยมาตัวมอม้า แล้วก็ค่อยสระอา มาลองสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ หอ มอ อา หมา นักเรียนทุกคนรู้จักใช่ไหมคะ หมา นี่ไง หรือสุนัขนั่นเองนะคะ หมาก็คือสุนัขนี่แหละที่เรารู้จักน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะ เอามาสะกดคำนี้พร้อมกันอีกครั้งค่ะ หอ มอ อา หมา เก่งมากค่ะ คำต่อไป เอ๊ะ คำนี้ ยังไงนะ วิธีสะกดก็เหมือนคำเมื่อกี้นี้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองสะกดพร้อมๆกันนะคะ ตอ รอ อา ตรา คำนี้จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามีตัวรอเรือด้วยนะคะ ซึ่งตราคำนี้ก็หมายถึงสัญลักษณ์ ตราสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ อันนี้คุณครูเอาสัญลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาให้ดูนะคะ นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้นะคะ อาจจะหมายถึงตราของโรงเรียนเราก็ได้นะคะ โรงเรียนบ้านคำบอนใช่ไหมคะ เราก็จะมีตราของโรงเรียน ตรา สำนักงานเขตพื้นที่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ต่างๆบอกให้รู้นะคะ นี่แหละค่ะคำว่าตรานะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ ตอ รอ อา ตรา เก่งมากค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้มีสองพยางค์นะคะสองพยางค์ก็คือว่าในหนึ่งคำนะคะ มันจะมีอยู่สองครั้ง เราจะได้อ่านสองครั้ง มีสระอาอยู่สองตัวใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าพยางค์นะคะหนึ่งคำสองพยางค์เดี๋ยวมาดูวิธีสะกดนะคะ ซึ่งเราจะสะกดตัวแรกก่อนนะคะ หยุดที่สระอาตัวแรก แล้วก็มาที่สระอาตัวที่สองแล้วก็อ่านรวบคำนะคะ เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงอะลองมาสะกดพร้อมๆกันค่ะ ทอ อา ทา พยางค์ต่อไปนะคะ ยอ อา ยา และอ่านรวบกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ เป็นคำว่า ทา ยา นะคะนี่เห็นไหมคะ คนนี้ได้รับบาดแผลมาเขาก็เลยทายาที่แขนเขานะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอ อา ทา ยอ อา ยา ทายา โอเคค่ะ เดี๋ยวไปคำต่อไปนะคะ อุ้ย สงสัยคุณครูทำผิดไม่เป็นไรนะคะ มาดูซิมันมีคำเนี้ย น่าจะเป็นคำว่าอะไร อู้คำนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ สอ อา สา ลอ อา ลา สาลา ศาลาที่โรงเรียนเรามีศาลาไหมคะ มีนะคะ อยู่ที่หน้าโรงเรียนพอเดินเข้าไปเราจะเจอศาลาก่อนเลย หลายๆคนชอบไปนั่งเล่นที่นั่นนะคะ นี่ไงรูปของศาลาสวยงามนะคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ สอ อา สา ลอ อา ลา สาลา ไปคำต่อไปเลยนะคะ คำนี้อ๋อ วิธีการสะกดก็สะกดเหมือนกับคำว่าทายาคำว่าศาลาเลยนะคะ เราจะเริ่มที่พยางค์แรกนะคะ แล้วก็ไปพยางค์ที่สองแล้วก็มาอ่านรวบคำเป็นหนึ่งคำนะคะเอาไปเริ่มสะกดกันเลยค่ะ ดอ อา ดา รอ อา รา ดารา ดารานะคะ ดาราเคยได้ยินใช่ไหมคะ นี่นะคะ ดาราก็หมายถึงนักแสดงนะคะ ที่เราเคยดูหนังดูละครดูภาพยนตร์นะคะ ก็จะมีดาราสวมบทบาทมาเล่นเป็นคนนั้นคนนี้พระเอกนางเอก ตัวอิจฉาเพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอกนะคะ นี่แหละค่ะ เขียนแบบนี้แหละอ้าวเรามาสะกดคำนี้พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดอ อา ดา รอ อา รา ดารานักเรียนอย่าลืมนะคะ พยายามออกเสียงรอเรือให้ได้ให้ชัดเจนนะคะ เวลาอ่านคำต่อไปที่มี รอเรือเราก็จะได้ออกเสียงได้ชัดเจนนะคะอ้าวไปคำต่อไปเลยค่ะ โอ้ง่ายวิธีการสะกดนะคะ หนึ่งคำสองพยางค์เหมือนกับคำที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เลยค่ะเราลองมาสะกดพร้อมกันนะคะ ทีละพยางค์นะ ไปเลยค่ะ ม อา มา นอ อา นา มานา พอจะเข้าใจแล้วนะคะเอามาสะกดอีกครั้งค่ะ ม อา มา นอ อา นา มานา คำต่อไปค่ะ โอ้ เหมือนเดิมเลย ตัวแรกตัวอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ ตัวแรกก็คือตัวฝอฝาค่ะ เรามาสะกดเลยนะคะ ฝอ อา ฝา อีกหนึ่งพยางค์ค่ะ กอ อา กา รวมกันเป็นคำว่า ฝา กา บางคนฝากาหมายความว่าอะไรคะ นี่นะคะ รู้จักกาใช่ไหมคะ กาต้มน้ำนะคะ แล้วนี่ค่ะ เห็นที่ลูกศรไหมนี่ ส่วนที่ลูกศรชี้ก็คือฝาของกาต้มน้ำนั่นเองนะคะ ฝากา เรามาสะกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝอ อา ฝา กอ อา กา ฝากา คำต่อไปค่ะ ไปเลยนะคะ สะกดเลยค่ะ หอ อา หา ตอ อา ตา หาตา ก็คือเราไปหาคุณตานั่นเองนะคะ มาสะกดคำนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันค่ะ หอ อา หา ตอ อา ตา หาตา คำต่อไปค่ะโอ้ ง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ สะกดพร้อมกันเลยค่ะ ขอ อา ขา กอ อา กา ขากา เราสะกดคำว่ากากันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ไปส่วนขาของกา นอกจากคนเราจะมีขาแล้วกาก็มีขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็เป็นคำว่าขากาค่ะมาสะกดอีกครั้งนึงค่ะ ขอ อา ขา กอ อา กา ขากา คำต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดกันก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะบอกความหมายนะคะ สะกดพร้อมกันค่ะ วอ อา วา จอ อา จา วาจา วาจาก็คือคำพูดนั่นเองนะคะคำพูดของเราที่ออกจากปากเรานี่แหละนะคะเอามาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ วอ อา วา จอ อา จา วาจา คำต่อไปค่ะโอ้ง่ายมากๆเลยมาสะกดพร้อมกันค่ะ กอ อา กา มอ อา มา กามา เอาอีกครั้งนะคะ กอ อา กา มอ อา มา กามา ต่อไปเลยนะคะ โอ้คำนี้เราเคยสะกดมาแล้วทั้งสองคำเลยนะคะ ทีนี้เขาเอามารวมกันนะคะ มีความหมายทั้งสองคำ เดี๋ยวเรามาสะกดไปพร้อมกันเลยนะคะ หอ อา หา ปอ ลอ อา ปลา รวมกันเป็นคำว่า หาปลา นักเรียนหลายคนเคยไปหาปลาใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เขียนแบบนี้แหละคำว่าหาปลา เอามาสะกดคำนี้อีกครั้งพร้อมๆกันค่ะ หอ อา หา ปอ ลอ อา ปลา หาปลา ต่อไปนะคะ โอ้เริ่มง่ายแล้วนะคะ สะกดเลยค่ะ มอ อา มา หอ อา หา มาหา นี่ มาหากันนั่นเองนะคะ มีใครก็ไม่รู้มาหาเรานะคะ เขียนแบบนี้แหละเอามาสะกดอีกครั้งค่ะ มอ อา มา หอ อา หา มาหา อ้าวคำนี้นะคะ สะกดพร้อมกันเลย ลอ อา ลา ตอ อา ตา ลาตา บางคนนะคะอาจจะไปเยี่ยมคุณตาใช่ไหมคะ พอไปเยี่ยมไปธุระเสร็จแล้วเราก็ทำการล่ำลาคุณตานะคะ เป็นการลาตานะคะ สะกดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลอ อา ลา ตอ อา ตา ลาตา เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะ เราก็มาทบทวนนะคะสระอาให้นักเรียนนะคะตั้งใจฝึกอ่านนะคะวันละนิดเราก็จะได้อ่านคล่องนะคะ เวลาไปเจอกันที่โรงเรียนเรียนแบบออนไซต์ได้แล้วเราก็จะได้อ่านคล่องเวลาครูถามก็ตอบได้อ่านได้ทันทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ไปข้างนอกต้องสวมแมสด้วยนะคะ ใส่ไว้เลยแล้วก็ให้ล้างมือบ่อยๆ เวลาไปเจอคนเยอะๆก็ให้เว้นระยะนะคะ เมื่อโควิดซาเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ นักเรียน เดี๋ยววันหลังนะคะครูก็จะอัดคลิปแบบนี้แหละมาให้พวกเราฝึกออกเสียงฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ นะคะ ยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย